จกจกจกอีหยังน้อ พัดว่า <laughs> จกโซงรู้จักอยู่บ่คะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ มื้อนี้นะคะอีลาจะพาทุกคนนะคะมาเรียนรู้ภาษาภูไทค่ะจะบอกว่า อี พี นี้นี่ก็ร้อยกว่าๆแล้วนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนอีลามาโดยตลอดนะคะมาค่ะ อี พี นี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำคำง่ายๆนะคะเดี๋ยวอีลาเริ่มคำแรกเลยกันแล้วกันค่ะคำแรกนะคะอีลาขอเสนอเลยคือคำว่า จกโซง <laughs> เอฟ ซี ฮะ จกจกจกอีหยังน้อพัดว่า <laughs> จกโซงรู้จักอยู่บ่คะอ่าถ้าพี่ เอฟ ซี บ่รู้จักอีลาสิเว้าปันฟังค่ะว่าจกโซงคืออิหยังถ้าผู้ใดรู้จักคอมเมนต์มาก่อนก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสามหมดเวลาค่ะ <laughs> เอฟ ซี หาแต่พิมพ์ตัวนึงนะคะหมดเวลาแล้วค่ะจกโซงนะคะคือแปลว่า จี เอล อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนคนนี่แหละเขาเอิ้นว่าจกโซงนะคะบาอีลาน่ะเอิ้นจกโซงเด้อนะคะอันนี้ล่ะอุ๊ยอย่ามาจกโซงอีลาเด้ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะทุกคนตอนอีลาน่ะบ่ค่อยจักกะเหนียมปานเลยนะคะทุกคนบัดนี้มา คำที่สองนะคะคำที่สองนี่คือคำว่า ศูนย์ นะคะสมมุติ อยู่ดีหมู่มาแกล้งสิมาจกทรงสิอีลาก็ สูนละเด้ออย่ามาจกซวงอยู่นี่เด้อจังซี้นะคะทุกคนสูนนะคะณที่นี้ก็คือแปลว่าอะไรคะทุกคนอันนี้คำนี้ง่ายแฮงผู้ใดบ่รู้อีลาตีนะคะหยอกนะคะ สูนก็คือแปลว่า โกรธนั่นเองค่ะทุกคนคือจั่งว่าล่ะโอ๊ย บ่แม่นสูนแล้วบ่บ่แม่นว่าอีลาสูนแล้วบ่สูนก็คือแปลว่าโกรธนั่นเองค่ะทุกคนอ่าผ่านไปแล้วนะคะก็มาคำที่สามค่ะคำที่สามนี่เอาเอาคำนี้ดีกว่าค่ะคำที่สามอีลาขอเสนอเลยคือคำว่ามาเต็งจกซวงแล้วยังมาเต็งเราอีกอ้ายเสียงดังบ่อยู่ค่ะว่าแปลว่าหยังติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เอ่อ เอฟ ซี ก็เลยอ้าวคือยากแท้นะคะหมวดนี้มาเต็งนะคะคือแปลว่ามาทับนั่นเองค่ะทุกคนเต็งนี่คือแปลว่าทับนะคะทุกคนคือสมมุติว่าอีลาเอาหนังสือมามาเต็งกองกันหลายๆคือแบบเอาหนังสือมาทับกองกันเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าภาษาภูไทจะเอิ้นว่าเต็งนะคะเต็งนี่คือแปลว่าทับอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนอ่าวันนี้มาสามคำนะคะคำแรกนะคะคือคำว่าจกโซงนะคะจกโซงนี่คือแปลว่า จี เอล นะคะทุกคนนี่คือแบบหมู่แกล้งนี่อย่างผู้ใดแบบจักกะเหนียมบ่อีลาเนี่ยบ่ค่อยนะอีลานี่บ่จักกะเหนียมปานใดนะคะทุกคนแต่ว่าผู้ใดห้ามมาจกโซงอีลาเด้อนะ <laughs> จกโซงก็คือ จี เอล นั่นเองค่ะทุกคนเอาวันนี้คำที่สองคือคำว่าศูนย์นะคะถ้ามาจกโซงกันอีลากับสีศูนย์นะคะศูนย์นี่คือแปลว่าโมโหนะคะหรือว่าโกรธนั่นเองค่ะทุกคนก็เลย <sighs> อีลาศูนย์ละเด้อสินะคะทุกคนโอเควันนี้มาคำที่สามค่ะคำสุดท้ายนะคะคำว่ามาเต็ง หรือว่าเต่งนะคะมาเต่งนี่คือแปลว่ามาทับเต่งก็คือทับนะคะทุกคนอุ้ยเอาหนังสือมาเต่งมองนี้แน่จังซี่นะคะหรือว่าเอาเงินมาเต่งไว้ให้อีลาแน่จังซี่ <laughs> เอาเงินมาทับไว้ให้อีลาแน่จังซี่บอกย่อนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ อี พี นี้มาสามคำสั้นๆค่ะถ้าเกิดว่า พี เอฟ ซี รู้จักคำเลยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะเดี๋ยวคลิปนี้อีลาขอตัวกันนะคะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทด้วยจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะทุกคนขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย